สวัสดีค่ะพบกับน้องแม่อีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะเรื่องนิทานน่ารู้ชุดนิทานสอนใจ ค่ะ เป็นเรื่องห่านจอมดื้อรั้น ณ หมู่บ้านลานช้าง มีบึงขนาดใหญ่ในป่าลึกบริเวณท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ ในบึงแห่งนั้นมักจะมีสัตว์หลายๆชนิดพากัน
หลากหลาย
หลากหลายชนิด มากัน
พากัน
พากันไป หากินอาหารจำพวกปลากุ้งตัวเล็กๆ ในบึงวันหนึ่งมีห่านและนกกระสาชวนกันเดินท่อง น้ำไปหาปลาเล็กๆกินเป็นอาหารพรานป่าคนหนึ่งยืนถือปืนคอยจะยิงพวกมันอยู่ นกกระสาเห็นจึงรีบเตือนห่าน แต่กลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้งและไม่ได้ไม่ได้สนใจคำเตือนทำให้มันถูกพรานป่ายิงจึงต้องตกเป็นอาหารของพรานป่าในที่สุด จากคำถามจากเนื้อเรื่องตัวละครในเรื่องมีใครบ้างห่านนกกระสาและก็พรานป่าค่ะ และเนื้อเรื่องกล่าวถึงเกี่ยวกับอะไรห่านไม่สนใจคำเตือนของนกกระสาค่ะ และข้อคิดที่ได้จาก เรื่องค่ะ ควรฟังคำเตือนค่ะ